4 เทคนิค burn ไขมันเก่าให้คุณกลายเป็นคนใหม่ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ การลดไขมันเป็นเป้าหมายของหลาย ๆ คนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อสุขภาพที่ดี เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองดูดี แล้ว 4 วิธีที่จะ burn ไขมันให้ได้ผลมีอะไรบ้าง ข้อ 1 ควบคุมอาหาร ลดปริมาณแคลอรี่กินให้น้อยกว่าที่ร่างกายใช้ เลือกอาหารที่มีประโยชน์นะครับ เน้นผักผลไม้ธัญพืชไม่ขัดสี โปรตีนมีคุณภาพ ข้อ 2 การออกกำลังกาย อย่างเช่นการออกกำลังกายแบบ cardio วิ่ง ปั่นจักรยานว่ายน้ำจะช่วยเผาผลาญไขมันได้ดี อีกแบบก็คือการออกกำลังกายแบบฝึกความแข็งแกร่ง อย่างเช่น weight training ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับทำให้ร่างกายสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้น 3 ครับสำคัญเลยพักผ่อนให้เพียงพอ ควรนอนให้ครบ 7-8 ชั่วโมงต่อคืน การหลับพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้ฮอร์โมนที่ควบคุมการอยากอาหารทำงานผิดปกติ 4 นะครับคือจัดการกับความเครียด เพราะความเครียดเนี่ยทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลจะส่งผลให้สะสมไขมันได้ง่ายขึ้น หาเวลาผ่อนคลายนะครับ เช่นออกไปท่องเที่ยวบ้าง อ่านหนังสือหรือฟังเพลงเบาๆ ที่สำคัญนะครับ ตัวที่ช่วย burn ไขมันได้ดีก็คือกล้ามเนื้อ แล้วส่วนประกอบที่สำคัญของกล้ามเนื้อก็คือโปรตีน ขอแนะนำนะครับ All Plant Protein จากนิวทริไลท์ผลิตจากพืช 100%มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ 9 ชนิด ค่า PDCAAS เท่ากับ 1 ดูดซึมได้ทันที สะดวก อร่อย ชง shake รับประทานได้ทันที หลังตื่นนอน หลังออกกำลังกาย หรือระหว่างวัน จะช่วยให้คุณอิ่มท้องนาน ลดความอ่อนล้าของร่างกาย เพิ่มความสดชื่นทำให้ทำงานได้อย่างกระปรี้กระเปร่านะครับ มี 5 รสชาติให้เลือก ของดีขนาดนี้ก็ต้องลองนะครับ คอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
Wow.